เอาหมอลงที่เหนียว
ลงหนามาคัก
บ่ หน่อยเลยล่ะ
ให้ไล่
มาแล้วหิวข้าวระบาดนี่
มาดูนิ้วของเพื่อนนะครับ
มีหยังกินเนาะ
สวัสดี creator สบึมนะครับ$50แล้ว
มาแต่แม่สูง
เนี่ย creator นะ creator ช่องอะไรนะ ช่องอะไรนะบึบ
มีซ่องครับ
บ่มีช่องนะ ช่อง
เอาสูงสันได้นี่
PPTPI ROV AV TV ขั้นตอนเริ่มต้นนะครับ การหาซุ่มนะ ก็เป็น แหล่งน้ำสาธารณะนะครับ วิถีชาวบ้านนะครับ สโลไล นี่คือสบึมนะสบึมเจ้าของช่องนะครับ ตอนนี้ได้ไปแล้ว$50นะครับ ใครอยากดูเนี่ยแล้วก็มี ไอ้หุ่นนะครับนี่พร้อมแล้วสำหรับการลง หาซุ่มนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับอบอ้าวนิดนึงครับ จางเปียกนะครับนี่ตัวเรือใหญ่ เจ้าของซุ่มนะครับ น้ำลึกประมาณ5 เมตรนะครับ น้ำลึกประมาณ5 เมตร นี่นะครับขั้นตอนแรกนะครับของการเอาซุ่มนะครับนี่ ไปแล้วครับ พาดแร่ลงไปแล้ว นี่ พานเท่นะครับแล้วก็เจ้าของช่องครับพานบึ้มนะครับ$50ครับตอนนี้
โอ้เปียกแล้วกระเป๋าไป
ไว้ใต้กันอยู่ ปึ๊บเอามาแล้ว นี่นะครับ เมื่อคุณหมดแรง ก็จะต้องมีการเพิ่มพลังนะครับ เกลือแร่ดีๆเขาเรียกน้ำอ้านะครับเนี่ยน้ำอ้า
ไล่
น้ำอ้านะ ไม่ใช่หนังโป๊นะครับ คือน้ำอ้า นี่ ชุ่มฉ่ำครับผมชุ่มฉ่ำครับผมอย่างน้อยเรามีหอยครับนี่แก้ขัด
ได้ตอนนั้น
นะครับแกงหอยมาหาซุ่มปลาจะได้แกงหอยนะครับ ครับตอนนี้ ถึงช่วงไฮไลท์ของงานแล้วนะแล้วทีนี้ เราจะเอาปลาแล้วครับ หลังจากเอาขอนไม้ขึ้นแล้วได้หอยไปแกงแล้วนะครับ ที่เหลือคือปลานะปลา
เราจะไม่เอาปลาเลยเราจะเอาหอย ครับซึ่ง
เจ้าของช่องนะครับสบึม ในพานแร่นะครับ มุดน้ำนี่ประมาณ3 ชั่วโมงนะครับ ส่วนเจ้าของซุ่มคือนี่ครับพี่เปียกนะครับ ปลากระซุ่มนะวันนี้
ผมช่วยว่า
ซุ่มนะ รู้สึกว่าจะเงียบนิดนึงนะ เอาละครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วพี่น้อง
อย่ากระตุกแม่น่ะ
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว
นั่นน่ะ
เรามาดูกันนะ
มีละ
ว่ายังไงเอ่ยนะ เอาแล้วครับ
ว่าหยัง
one two three
ตรงแนบ
มาแล้วครับ ว่ายังไงเอ่ยว่าเชียงไหนเนาะพี่น้อง
ปกระเดิด
ใบไม้เพียบเลยครับ
ผ่านขึ้น
ใบไม้เพียบเลยฮะ ปลาอยู่ไหนเอ่ย
กระเดือด
ปลากระเดิดมาแล้วหนึ่งครับอ๋อ ปลาโทตัวใหญ่กันนะพี่น้อง มอกระเดิดต้นครับผม ปลาแดกตัวนี้เนาะ
ไปสู่เป้าหมายเลยบ้าน
ว่าไงครับ
คนก่อน
สุดท้ายครับ
เอาพ่อกับเจ้าเฝ้า
ปลาแยงจาวครับ จาวมะพร้าวครับ วาโก้
จะต้องพื้นที่เข้าไป
นี่คือวิธีการหาปลานะครับ นี่แล้วเราได้หอยนะตอนนี้พานแร่อยู่ในอุโมงค์นะครับ เป็นอุโมงค์ลอดช่อง ระหว่างอังกฤษไปถึงฝรั่งเศสนะครับ อุโมงค์ที่ ผ่านช่องแคบอังกฤษนะครับ แม่น้ำที่เราอยู่คือแม่น้ำเทมนะครับแม่น้ำเทม ในกรุงลอนดอนเนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่กรุงลอนดอน ผู้เล่นนะ ก็เป็นคลองชาวบ้านนะครับเนี่ย สุดสัปดาห์ครับวันอาทิตย์นะครับวันนี้ ก็มาหาปลานะครับเพื่อจะ
เป็นเฮียอะไรของมึงอ่ะ
ไปใช้ชีวิตนะครับนี่แหละวิถีชาวบ้านนะครับ ถือว่าสวยงามมากนะ นี่ครับมาแล้วนี่พานแร่ไม่รู้ไปทำอะไรในอุโมงค์ครับมีสาวซ่อนอยู่ข้างในนะ
ไปเลยแต่ให้มันฮอดฟัง
ครับตอนนี้ใกล้ถึง ตอนจบแล้วครับ หลังจากที่คุณดูซีรีส์มาตั้งยาวครับนี่นะฮะ หลังจากนี้เป็นต้นไปครับก็จะได้เห็นผลสำเร็จนะครับในการ
เอ้าเป็นยังพี่
อะไรของมึงอ่ะ
ยังโตน
สไลเดอร์ ทีนี้กินปลา กินปลาก่อนเลย ปลาไปเนี่ย เนี่ย
แม่นป่ะพี่
ปลายังหมดคืน
<laughs> เมื่อกี้แป๊กแล้วพี่ เมื่อกี้แป๊กแล้ว วันนี้ครับพานเปียกครับวันนี้หัวหน้าทีมมา มั่นใจนะเท่าไหร่ 1,000% นะครับ แต้มแรกมาแล้ว ตามมาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับโชว์ของครับพี่เอ้ยจีนแดงครับ โอเคครับผม แต้มแรกมาแล้วออเดิร์ฟนะออเดิร์ฟ
โอ้ยผู้เฮียจะผู้
เจ้าของช่องไปแล้วนะ ช่องสบึมนะครับ ตอนนี้ได้ไปแล้ว$50นะครับ